นะ พระอาจารย์บรรจงผู้ที่ได้มา ดูแล นะคณะที่จะเดินทางออกธุดงค์ นะเพื่อจาริก นะบำเพ็ญสมณะ ในการปฏิบัติธรรมต่อไปเป็นการโปรดญาติโยมในการทำบุญ นะหลีกเล้นในเรื่องสภาวะ ทางโลกให้มากที่สุด นะ ก็จะเป็นการจาริกเดินทาง แต่ส่วนม้าเนี่ยก็คือรถม้า
นี่เราอยู่วัดป่าสักงาม
ครับ
วัดป่าสักงามเด้อ
วัดป่าสักงาม
อ่าตรงนี้ก็คือที่เป็นสวนป่าสักงาม
วัด
ป่าสัก
อ่าและเป็นวัดป่า อ่าวัด
วัดป่าสักงาม
ป่าสักงามด้วย
ตำบลอำเภอดอยสะเก็ด
ก็
เอานายกนายก
อ่า
อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะก็ไม่ไกลก็ประมาณกี่กิโลนะโอ้
นายก ที่ไหนจากไหน
อ่าจากเชียงใหม่มานี่
จากไหนมานี่มาประมาณเจ็ดสิบโล
อ่า เจ็ดสิบโลโอ้ไม่มาก เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะมากราบคารวะ นะวัดป่าสักงามของหลวงพ่อนะ
บรรจงบรรจงมหาวัน
บรรจง นะซึ่งท่าน ท่านก็ได้ เป็นเจ้าวาดนะองค์เดียวที่อยู่ที่นี่ปลีกวิเวกจากหมู่คณะ นะซึ่งเป็นธรรมชาติแห่งการปฏิบัติธรรมมากเลย นะเห็นว่าณสถานที่นี้อยู่ณท่ามกลางภูเขา นะที่เต็มไปด้วย นะลำธาร นะต้นน้ำลำธาร นะของประเทศไทยเลย นะก็ขอให้
ต้นต้นน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมดารา
ญาติ อ่าต้นน้ำเขื่อนแม่น้ำกวงดาราด้วย นะซึ่งหลวงพ่อท่านก็อยู่องค์เดียวนะถ้าญาติโยมที่จะแสวงบุญ นะก็ให้ได้มาท่องเที่ยวมาแวะวัด วัดป่าสักงามนะ ของท่านหลวงพ่อบรรจงด้วย นะก็จะได้อานิสงส์อย่างมากเลย
เจริญพร
สาธุ อันนี้ก็เป็นญาติโยมที่มาส่ง นะขบวน นะ จาริก นะ อันนี้ก็จะเห็นว่า อ่า ป้ายวัดนะป้ายวัด ป้ายวัด ป้ายวัดป่าสักงาม ซึ่ง จะ อยู่ห่างจาก จังหวัดเชียงใหม่ยี่สิบกิโลเมตร นะ เป็นที่ปฏิบัติธรรม นะ เพราะนั้นญาติโยมนะมีโอกาสมานะก็ให้มาแวะ นะวัดป่าสักงาม นะซึ่งเป็นสถานที่ นะปฏิบัติธรรมเป็นวัด อยู่ณท่ามกลางภูเขา นะ ซึ่งครูเณรกับคณะได้เดินทางมานะ ได้มาพักแรม พร้อมขบวนรถม้า นะอยู่ณตรงนี้ ก็ขออนุโมทนาในบุญ นะทุกท่าน นะที่ญาติโยมได้มาส่ง นะ ในครั้งนี้ นะก็ขอให้
โยมนี่จะไปเฟซบุ๊กไปทั่วโลกนะ
ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะ
ไหว้ไหว้เปิ้นนะ เปิ้นเปิ้นเปิ้นจะส่งเฟซบุ๊กไปทั่วโลก
จงมีความสุขความเจริญ นะซึ่งก็ได้
เปิ้นจะลงเฟซบุ๊ก
ดูแล
เราไปส่งในโลกเราโฆษณาภาษางาม
นะวัด นะวัดป่าสักงามนะซึ่งมีหลวงพ่อบรรจงนะเป็นเจ้าอาวาส
โฆษณาภาษางามเออเขาบอกคือฮู้ดินะ เปิ้นบอกเขา
ท่านดีมากเลยนะต้อนรับคณะตั้งแต่วันแรก
เปิ้นบอกเขา
นะที่มาเพราะนั้นก็ฝาก
เออเปิ้นบอกเขาเลย
นะนักท่องเที่ยวทั้งหลาย
ถ้าเปิ้นบอกเขาที่นี่เปิ้นส่งเฟซบุ๊กทั่วโลก
นะที่มีโอกาส
แล้วคนจะมาวัด
นะมาท่องเที่ยว
ภาษางามเยอะ
ก็ขอให้มาแวะว่าวัดแวะวะวัดป่าสักงาม นะซึ่งเป็นสถานที่วิเวกสงัด
อำเภอด้วยบอกว่าบอกอำเภอ
อยู่ณท่ามกลาง นะ นะอำเภอดอยสะเก็ดนะ นะจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
นะซึ่งวัดนี้นะหลวงพ่อบรรจงเป็นเจ้าวาดท่านอยู่องค์เดียวอยู่ปลีกวิเวก นะเหมาะสำหรับญาติโยมที่จะมา ทำบุญนะ นะ ซึ่งเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรม นะก็ขอให้ญาติโยมที่อยู่ที่นี่ที่มาส่งนะ จงมีอายุวรรณะสุขภละ นะสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายจะได้เกิดขอให้ท่านจงมั่งคั่งด้วยศีลด้วยธรรม และมีเงินมีทองด้วยเถิดสาธุ
ไม่เจ๊ที่
อืม
แล้วหลวงพ่อไม่คิดอย่างผมแต่ว่าแต่ว่า